โรงเรือนลงทุนหลายบ่ครับ โรงเรือนลงทุนบ่หลายเลยครับ เฮาเริ่มต้นจั่งซี้ก็ได้อ้ายๆ เนี่ย โรงเรือน แต่ว่าคันสิปลูกดาวเรืองบ่ต้องปลูกในโรงเรือนเด้อ ปลูกกลางแจ้ง ปลูกกลางแจ้งแดดลอยเลย นี่เบิ่งต้นนี้นะครับ เดี๋ยวน้องเต้าตัดมานะครับ เบิ่ง มันดกแฮงนะครับ ต้นเดียวได้นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งอยู่ริมคลองไส้ไก่ เนี่ยครับ เฮาลงทุนจั่งใดก็ได้ จั่งซี้ก็ได้อ้ายๆ เนี่ย ไม้ เฮามีไม้ไผ่อยู่แล้ว เฮาก็บ่ต้อง เนี่ย เฮาเริ่มต้นแบบ เพราะว่าผมเมื่อ 3 ปีที่แล้วก็เริ่มต้นจากไม้นี่แหละ จากไม้ไผ่นี่แหละ พอขายเพิ่นได้หลายๆ แล้วก็จั่งค่อยมาต่อเติมเฮ็ดเหล็กไปเทื่อละหน่อยนะครับ เนี่ย ไม้เฮาบ่ต้องซื้อไงครับ โรงเรือนนี่ผมลงทุนไปแค่เท่าไหร่อะ 3,000 กว่าบาทเนี่ย เพราะว่าจ้างช่างเนาะครับ จ้างช่างเฮ็ดให้ ช่างเขาก็คิด 1,000 กว่าบาทนี่แหละ แล้วก็มาเฮ็ดอิฐบล็อก อันนี้แบบเอามาตั้งเอาจั่งซี้ง่ายๆ นี่ มันจั่งเคลื่อนย้ายง่าย เห็นบ่